เพื่อนอะนะคะ แต่ว่าขวัญ อะพูดดังกว่านี้เหรอแต่ว่าขวัญอะเป็นน้องสาวนับถือว่าพี่โมเป็นพี่สาวของขวัญคนนึงเพราะว่าตั้งแต่ที่ช่อง7อะขวัญก็จะเจอพี่โมมาตลอดถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถ่ายละครด้วยกันแต่ว่ามีโอกาสเจอกันบ่อยมากเพราะว่าโดยส่วนตัวขวัญก็สนิทกับพี่วุฒิใช่ไหมคะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็คือไม่ได้คุยกันแต่เรื่องงานอะค่ะแบบเรื่องชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่เวลาเจองาน อีเวนต์หรือว่างานกิจกรรมที่ช่อง7จัดอย่างเงี้ยพี่โมก็จะคุยกับขวัญตลอดคือพี่โมจะเป็นพี่คนแรกๆที่เวลาเราเห็นแล้วเรา วิ่งเข้าไปหา เพราะว่าพี่เขาเป็นพี่ที่แบบเราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขอะค่ะแบบเป็นพลังบวกให้เราเป็นคนตลกเป็นคนที่แบบ จะขึ้นแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ยพี่โมก็แบบ ไม่ได้ซีเรียสว่าตัวเองจะแต่งหน้าสวยไม่สวยแต่ว่าก็มาดูให้เราอย่างเงี้ยแบบแต่งหน้าแต่งตัวเรา สวยหรือยังเขาก็ชอบให้เราเป็นบาร์บี้แบบให้ขวัญแต่งตัวแบบนี้แบบนี้ปากอันนี้ไม่เอาสีชมพูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเป็นภาพความทรงจำที่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบ รุ่นพี่นักแสดงทั่วไปอะค่ะคือแบบเหมือนพี่สาวเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือรักเราเหมือนพี่สาวเลย
ใช่ค่ะก็รักแล้วก็เคารพพี่โมตลอดเลย
ถามถึงความ แตงโมความชื่นชอบของเราเป็นยังไงที่แบบว่า
ความประทับใจ
คนมีน้ำใจกับเขาเลยอะ
ประทับใจพี่โมเป็นผู้หญิงที่สะอาดค่ะคือในเรื่องของความคิดแล้วก็จิตใจแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เข้มแข็งแต่ขวัญเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่สะอาดเพราะว่าพี่เขาเป็นคนบริสุทธิ์อะคือเขาอยู่ตั้งหลักชีวิตเขาด้วยความรักอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างของพี่โมคือคุณพ่อถูกเปล่าคะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่โมอยู่ใกล้ใครพี่โมก็จะมอบความรักให้ทุกคนตลอดไม่ว่าจะแบบอยู่ในฐานะไหนก็ตาม ขวัญแบบเป็นน้องเขาก็จะให้ความรักในแบบว่าเป็นน้องสาวอย่างเงี้ย
อยากบอกอะไรกับโมครั้งสุดท้ายไหมครับ
ก็ค่ะก็ ขวัญว่า พี่โมก็จะเป็น ขอให้พี่โมมีความสุขแล้วกันค่ะแล้วก็อยู่ในความรักที่บริสุทธิ์ที่งดงามกับคุณพ่อแล้วก็อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าแล้วก็ เรื่องอะไรที่พี่โมทำไม่ได้ขวัญเชื่อว่า เราทุกคนไม่มีใครทิ้งพี่โมเราก็พยายามจะทำให้พี่โมเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนแบบหลายคนก็ตามหาความจริงแต่ว่ามันเหมือนยังไม่กระจ่าง
เราก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาโพสต์เหมือนกันเราอยาก
ใช่
ออกมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย
ขวัญเชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะคะเพราะว่าในประเทศไทยมันก็มีหลายหน่วยงานหลายองค์กรในกระบวนการยุติธรรม ของประเทศที่เราจะสามารถหาข้อพิสูจน์หรือความเป็นจริงให้กับพี่โมได้แล้วก็ ภาพจากการจากไปของพี่โมจะต้องแบบ สง่างามมากกว่านี้คือไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าปัสสาวะแล้วเสียชีวิตอันนี้ขวัญว่าไม่น่าใช่
เหมือนล่าสุดคุณแม่ออกมาขออายัดร่างพี่โมยังไม่เผาในวันจันทร์นี้พี่ขวัญมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง มี
ก็คือจะให้ผ่าชันสูตรอีกรอบ
ไม่ได้มีความคิดเห็นกับคุณแม่ค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนที่มีส่วน ร่วมในการที่สามารถแบบ ยื้อความยุติธรรมให้พี่โมได้อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่เพราะว่า อย่าง
ค่ะ
น้องๆแฟนคลับคนอื่นน่ะ
อ่า
เขายังทำให้พี่โมเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ตัวหรือว่าคนที่มีหน้าที่ที่จะตรงนี้เราก็ต้องรู้จักหน้าที่เขาให้ดีอะอะไรที่มันผิดมาไม่เป็นไรแต่ว่าเขาก็ต้องเดินหน้าอะไรที่มันถูกต้องอะ
กับการอายัดร่างแล้วรอผลชันสูตรใหม่พี่ขวัญคิดว่าเห็นด้วยไหม
ขวัญมองตรงลูก
อันนี้ขวัญเชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะคะไม่ว่าจะทั้งตำรวจอาจจะร่วมมือกันกับหน่วยกองปราบหรือว่าหน่วย
อ่า
CSI ทำให้คดีของพี่โมเป็นคดีพิเศษหรือจะกรณีวิธีไหนก็ได้ขวัญเชื่อว่าตอนนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านที่พร้อมที่จะให้โอกาสและเอื้อมมือเข้ามาช่วยพี่โมก็ขอให้เต็มที่แล้วกันนะ
ถึงวันนี้แล้วก็ พี่ขวัญก็อยาก ทำมีอยากทำอะไรเพื่อพี่โมเป็นครั้งสุดท้ายบ้างไหม
ก็ทำได้ทุกอย่างอะค่ะพี่
อ่า
แต่ตัวขวัญเองไม่เชื่อใช่ไหมครับกับเรื่องการปัสสาวะแบบมันดูไม่เป็นสมเหตุสมผลใช่ไหมกับที่เกิดขึ้นที่มันมีข่าวตามมาอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงไม่มีใครที่จะเอา อวัยวะลับของตัวเองไปเปิดให้คนอื่นภายนอกดูหรอกค่ะและยิ่งดารานักแสดงยิ่งไม่ใช่แล้วก็พี่โมไม่ใช่คนเพิ่งเข้ามาเป็นดาราปี2ปีอะ เป็นร่วม10ปีมันอยู่ข้างในสายเลือดอยู่แล้วแล้วขวัญก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสามารถพูดปกป้องได้เพราะว่าของลับของเราเราหวงอะ
ครับกับเรื่องนี้เลยก็เลยทำให้เราต้องออกมาโพสต์เพื่อหาความจริงให้มัน ให้ทวงความยุติธรรมให้กับพี่โมถูกไหม
ใช่ค่ะขวัญว่าเดี๋ยวถึงเวลาทุกๆหน่วยในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยก็จะหาคำตอบให้พี่โมเองค่ะ
ครับอ่ะถ้าอยากบอกอะไรพี่โมบ้าง
ก็หลับได้สบายค่ะเพราะเหนื่อยมาเยอะแล้วแล้วก็เราจะทำ ทุกคนนะคะก็จะ มีความรักให้พี่โมเสมอแล้วก็ จะอยู่ในใจและอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดไปแล้วก็ขวัญก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ
โอเคนะคะโอเค insert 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 ได้เลย
มันเขาไม่ใส่สองชั้น
ถอดสักชั้นก็ได้เปลี่ยนแค่สีขาวเปลี่ยนแค่สีเขียวออกอันเดียวออกเขียวออกอันเดียว ไม่ก็ถอดอัน หันหลังยกหันหลังหันหลังได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ จะได้สวย
ได้ไหม ให้มันเข้ากับชุด ขายค่ะขายตามมา